สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึง ว่ามาแล้วหรือยัง Facebook Live ถูกเพจไหม เอ๊ะ เสียงขึ้นไหม เดี๋ยวเสียงนิดนึง ถูกเพจไหม ได้ เสียงขึ้นไหมโอเคนะคะ วันนี้นะคะมีสาย หลบสายหลบสายนิดนึง วันนี้นะคะก็โจหัวข้อไว้บอกว่า มันเอียงไหม พอได้อยู่เนาะ ก็คือว่าวิธีการสร้างโลกภายนอกจากโลกภายในนะคะโลกภายนอกนะคะหมายความว่ายังไงโลกภายนอกก็หมายถึงว่านี่แหละประสบการณ์ที่เราได้เห็นนี่แหละบ้านของเราเป็นแบบนี้มีดอกไม้ของในบ้านที่แสนสวยของเรานะคะเพื่อนบ้านที่ดีการงานที่ดีครอบครัวที่ดี มีเงินมี ความก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยอันนี้คือโลกภายนอกหรือเปรียบเสมือนกับว่าประสบการณ์ในชีวิตที่เรามีที่เราได้รับนะคะที่เรามีหรือที่เราได้รับนะคะว่า เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะการงานเราก็ดีอะไรเงี้ยงานเรามีความสำเร็จนะคะมีคนช่วยเหลือเยอะแยะเลยหรือว่านะคะวันนี้ที่ทำไมที่จะมาต้องพูดก็คือว่าบางทีอ่ะเราอ่ะยึดอยู่กับเหตุการณ์ตรงหน้ามากเกินไปคือเห็นโลกภายนอกเนี่ยมันเกิดเรื่องท้าทายเช่นเรื่องท้าทายด้านสุขภาพนะคะเรื่องท้าทายด้านการเงินนะคะโอ้โหเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ ตอนนี้แบบหาเงินไม่คล่องเลยนะคะหรือว่ามีปัญหานะคะมีเรื่องของความท้าทายในเรื่องงานเช่นแบบว่า คนก็เกษียณไปนะคะแล้วก็ งานก็เยอะขึ้นนะคะแล้วก็มี ตัววัดอะไรมากมายที่จะต้องทำให้มันได้ยอดให้มันได้เป้าหรือว่ามีเรื่องของผู้ร่วมงานเจ็บป่วยลาคลอดหรืออะไรเงี้ยนะคะสารพัดในเรื่องที่มันจะเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่เรามองเห็นอะโลกภายนอกเรามองเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันจะไหวไหมอะเราจะไปรอดไหมมันจะไหวไหม <laughs> มันจะไหวไหมอะเนาะมันจะพากันไปรอดไหมมันจะพาชีวิตไปรอดไหมเนี่ยเป็นเหตุที่มาคุยให้ฟังเพราะว่า พี่เนี่ยนะคะ ก็ มีประสบการณ์ในด้านนี้เยอะเพราะว่าจิตชอบไปดึงดูดเรื่องของภาวะวิกฤตต่างๆนะคะและเรื่องท้าทายในการทำงานแบบ เรียนเนาะจบมาก็เรียนแบบว่าสาขาที่มันยากมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยก็ทำงานกับคนเก่งๆนะคะคนเก่งๆก็มักจะมี ความคิดเป็นของตัวเองสูงอย่างเงี้ยแล้วเราต้องมาเป็นหัวหน้าเขาต้องมาบริหารอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เทคนิคเยอะในการที่จะดูแลนะคะบริหารงานให้คนเก่งหลายๆคนเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วก็ให้เกิดความประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ตัวงานที่ทำเนี่ยก็มีหลากหลายหลากหลายหลากแบบ เยอะอะในมุมกว้างคือหมายถึงว่าเทคนิค หรือจำนวนอุปกรณ์ ที่ดูแลมันก็เยอะแล้วก็ coverage ของการให้บริการของงานเนี่ยมันก็ทั่วประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คนมันตอนนี้ก็เริ่มเกษียณลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังไม่มีอัตรากำลังมาทดแทนเนาะแล้วก็ยังมีการตั้งหน่วยงานใหม่มีงานงอกขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเจ้าแม่เลยเรื่องนี้ว่าแบบ เรื่องที่ ทำให้เราต้องคิดเยอะอะต้องแบบทำไงว่าพรุ่งนี้เราจะบริหารงานยังไงว่าพรุ่งนี้เราจะไปรอดไหมเราจะบริหารให้ เราจะช่วยเหลือลูกทีมเรานะให้เขาทำงานในเสร็จทันเวลาได้ไหมหรือว่ารับงานที่มัน ยากๆเนี่ยของลูกค้ามาแล้วก็เรื่องปวดหัวต่างๆเนี่ยแล้วเราจะพาเขาอะเคลียร์ไปสำเร็จไหมนะคะทีเนี้ยถ้าเราไปยึดอยู่กับตัวปัญหานะคะมองเห็นแต่อุปสรรคอะว่าแบบ ตรงนี้เราก็ขาดตรงนี้เราก็ไม่มี ตรงนี้เราก็กลัว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเครียดก็เครียดนะพูดกันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราไปยึดติดอยู่กับตัวปัญหาที่เรามองเห็นน่ะ บอกได้เลยว่า <coughs> ไปต่อไม่ได้ <coughs> อาจบ้าตายกันไปก่อนหรือว่าบางคนนะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะ โอ้โหแบบ เป็น ป่วยเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่เดี๋ยวแพนิคเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวติดโควิดเอาติดโควิดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเงี้ยนะแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยนะเป็นเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ยไม่หายไม่อยู่สักทีนึงนะคะมีแต่เรื่องต้องไปคอย check up สุขภาพต้องดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไป ยึดอยู่กับความจริงตรงหน้าว่า โห เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเข้าแต่โรงพยาบาลนะหรือว่าต้องดูแลคนป่วยหรืออะไรเงี้ยจิตใจมันห่อเหี่ยวจิตใจมันห่อเหี่ยวแล้วมันก็จะทำให้เราไม่มีแรงที่จะทำอะไรสิ่งดีๆอ่ะไม่มีแรงที่จะทำสิ่งดีๆหรือว่า คิดจะ ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์หรือมีชีวิตที่สดใสถ้าเราไปยึดเกาะอยู่กับไอ้ปัญหาสารพัดอย่างปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะโหชักหน้าไม่ถึงหลังเลยมีแต่หนี้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าสารพัดปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามานะคะ เนี่ย แต่กำลังจะบอกว่าเรามาเปลี่ยนเถอะเรามาสร้างโลกภายในใหม่นะคะพี่จริงจังมีความจริงจังมากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบเห็นโลกภายนอกเป็นแบบเนี้ยก็มันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยนะเป็นแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยจนกระทั่งแบบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจน เรารับมือไม่ไหวแล้วล่ะเรารับมือไม่ไหวแล้วล่ะเราทำไงอะเราก็เริ่มป่วยเราก็เริ่มแบบ ปัญหาก็เริ่มเยอะตามมาทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะพอแล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะเพราะมันก็ตามกันมาหมดนะคะจนวันหนึ่งคิดว่าไม่เอาละปล่อย คือ เรามีพลังศรัทธาได้ไหมนะคะเราศรัทธาในสิ่งที่มันมองไม่เห็นนะคะ เราต้องเชื่อเราเชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราอะแล้วมันจะต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอน หนึ่งถึงว่าณขณะนี้ณเวลานี้เรามันอาจจะยังไม่เห็นหนทางแต่เราเชื่อได้ไหมนะคะแล้วพอเราเริ่มเข้ามาเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นเนี่ยเราก็จะ เรียนรู้ว่า จริงๆแล้วอะชีวิตที่ เราไปดึงดูดมาเนี่ยมันเกิดจากการคิดนะคะการทำนะคะแล้วการพูดนะคะ การคิดการทำการพูดโดยเฉพาะการคิดเนี่ยนะคะมโนกรรมเนี่ยสำคัญมากเลยเราคิดยังไงอะ โลกมันก็จะเป็นไปตามที่เราคิดนั่นแหละเราคิดว่ามันยากมันลำบากมันก็จะเป็นไปตามนั้นเราคิดว่ามีแต่ปัญหาเราคิดว่ามันมีแต่ความขาดแคลนเรามีความกลัวนะคะเรามีอารมณ์ลบเยอะๆเนี่ย มันก็ไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาตอนหลังนี่ก็คือเชื่อจนสุดชีวิตสุดจิตใจเลยว่า ความคิดการพูดมีพลังนะคะการกระทำของเราก็มีพลังนะคะเราจะแค่แบบว่า ทำดีแค่ทำนะแค่กระทำความดีทำออกทางกายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะมันจะต้องแบบว่าคิดให้สอดคล้องก็คือว่า คิดมองไป ให้มันคือถ้าเราต้องการให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนอะเราต้องควบคุมความคิดให้ได้นะคะควบคุมความคิดให้มันไปสอดคล้องกับสิ่งนั้นให้ มันจะเรียกว่าโกหกตัวเองก็ไม่ใช่นะแต่มันเป็นเรียกว่าเป็นการเสกเป็นการสร้างโลกภายนอกจากโลกภายในคือถ้าเราอยากมีความสุขเราต้องเป็นความสุขก่อนถ้าเราอยากมีความรักเราต้องเป็นความรักก่อน ถ้าเราอยากได้ผู้ร่วมงานที่ดีนะคะเราต้องมองผู้ร่วมงานเราเราต้องมองว่าเราอ่ะมีผู้ร่วมงานที่ดีก่อน และตัวเราก็ต้องเป็นผู้ร่วมงานที่ดีก่อนนะคะไม่ใช่เราไปโฟกัสแต่แบบว่าโหผู้ร่วมงานเรานี่มันห่วยแตกมันทำงานแย่มัน ลูกน้องเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไม่ได้ดั่งใจถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นมองเห็นแต่ไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละมันก็จะเห็นแต่ความแย่ความไม่ได้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้ว่าความคิดภายในอ่ะมันมีพลังนะคะ แล้วก็การพูดกับตัวเองเสียงภายในอ่ะมันเป็นพลังเนาะมันเป็นพลังเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติกำหนดสติแล้วก็ ตั้งใจให้ดีอ่ะตั้งใจให้ดีว่าถ้าเกิดมันมีความคิดหรือเสียงในหัวที่มันตัดสินนะคะหรือว่าที่มันเป็นลบหรือที่มันแบบตัดสินสถานการณ์ที่ตรงหน้าว่าแบบโหวันนี้ซวยละ วันนี้ ลูกค้ามาตามงานทำให้ไม่เสร็จซวยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราได้ยินเสียงในใจแล้วว่าซวยแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวความซวยมันมาจริงนะคะแทนที่ว่าเราจะโฟกัสหาทางออกเนาะเราอาจจะแบบตั้งสติแล้วก็หยุดคิดนิดนึงเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมีคนช่วยกัน เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเฮ้ยเราสามารถที่จะระดมกำลังระดมทีมเราให้เข้ามาช่วยให้สำเร็จเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวเราคุยกับลูกค้านิดนึงว่า ขอเวลานิดนึงนะคะขอเวลาอีกวันนึงเพื่อที่จะทำให้งานมัน ยิ่งดีกว่าเดิมแล้วเราก็อธิบายเข้าไปว่าตรงนี้มันยังติดตรงนี้อีกนิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่รับปากนะคะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมาเปลี่ยน ถ้าเราไปยึดติดอยู่กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความจริงแค่ชั่วคราวแล้วจะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดตรงหน้ามันเกิดมาจากอดีตที่เราคิด ที่เราไปดึงดูดมาที่เราไปคิดลบๆนะคะ พูดลบๆนะคะแล้วก็ มีอารมณ์ที่ลบแล้วเราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้นะคะแล้วก็คิดวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะทีนี้เรามากลับทางใหม่ก็คือว่า เฮ้ยถ้าเราอยากได้งานที่ประสบความสำเร็จเนาะแล้วเราอยากให้งานเนี่ยมันสำเร็จง่ายๆมีคนช่วยเหลือเยอะเยอะแยะนะเราก็โฟกัสเปลี่ยนจิตสร้างโลกภายในของเราเนี่ยว่าแบบเฮ้ยเราอะมีผู้ร่วมงานที่ดีนะ หรือเราไปเขียน story ก็ได้นะคะเคยบอกไปหลายรอบแล้วว่าวิธีการแบบอาจจะหาภาพในภาพที่ผู้คนร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันทำงานหรือว่า ใช้คำ affirmation ก็ได้ว่าเนี่ยงานเนี่ยสำเร็จทุกอย่างเลยนะมันง่ายแล้วเรามีความสามัคคีซึ่งกันและกัน แล้วอะไรอีกอ่ะ หรืองานที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคเนาะมันมีเรื่องท้าทายโดนเรื่องร้องเรียนลูกค้าร้องเรียน โดนนั่นนี่โน่นโดนตำหนิเราไม่เอาใหม่ไม่ต้องไปคิดเราก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างอ่ะสามารถที่จะแก้ได้นะคะหรือว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นโอกาสนะที่ทำให้เราได้พิสูจน์ตัวเราเองนะคะ หรือว่ามันเป็นโอกาสนะที่ทำให้เราอ่ะดึงความสามารถนะคะหรือว่าดึงความสามัคคีของผู้ร่วมงานมาเพื่อที่จะ สร้างสรรค์ผลงานหรือเพื่อที่จะบอก ออกไปกับชาวโลกเนาะว่าเนี่ยเราอ่ะมีความเก่งแค่ไหนทีมเราเก่งแค่ไหนทีมเราเป็นอัจฉริยะแค่ไหนคือขอให้คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็โฟกัสในแต่สิ่งที่ดีๆนะคะพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วเวลาที่เราคิดลบหรือว่าเราพูดลบออกไปอ่ะพยายามที่จะกำหนดสติแล้วก็หยุดนะคะหยุดตรงนั้นเนาะเพราะว่าการคิดลบพูดลบเนี่ยมันก็จะเป็นตามปากเรานะคะ มีอารมณ์ลบมันก็จะเป็นไปตามอารมณ์ที่ลบมันก็จะยิ่งไปดึงดูดตรงนั้นมาเราไม่พอใจผู้ร่วมงาน เนี่ยชอบผลักหน้าเราฉีกหน้าเราต่อหน้าที่ประชุมเนาะ พอเราได้สติปุ๊บเรารู้ตัวเราแบบเฮ้ย เราจะไปคิดตรงนั้นทำไมวะ ไม่ต้องไปคิดหรอกเราก็คิดว่าเนี่ย เรามาประชุมนะมีการให้เกียรติกันเป็นอย่างดี คือมันจะเรียกว่าโกหกตัวเองไหมมันไม่ใช่อะแต่มันเป็นการแบบว่าเนี่ยฉันกำลังจะสร้างอนาคตตรงข้างหน้าเพราะฉะนั้นฉันรู้แล้วว่า คำพูดความคิดของฉันมีพลังเรื่องอะไรฉันจะต้องไปยึดติดอยู่แบบไอ้เนี่ยมันเป็นไม่เป็นความจริงไปแล้วมันเพิ่งเป็นอดีตไปเมื่อกี้นี่เองมันจบลงไปแล้วตอนนี้เรากำลังสร้างอนาคตใหม่ดังนั้นเรากำลังสร้างอนาคตใหม่ ถ้าเราพูดยังไงเราคิดยังไงโลกภายในเราเป็นยังไงโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามมันจะเป็นไปตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องท้าทายต่างๆเรื่องเงินก็ไม่ต้องไปพูดบอกว่าเฮ้ยไม่มีเงินนะคะเฮ้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแต่หนี้อะไรเงี้ยเงินมาก็ใช้หมดอะไรเงี้ยไม่เอาพูดใหม่พูดให้มันดีๆพูดให้มันสร้างสรรค์นะคะ ถ้ามีหนี้ต้องจ่ายหนี้เราก็บอกเฮ้ยเนี่ยเราเครดิตดีนะคะโหขอบคุณนะ ที่ แบงก์ต่างๆนะคะบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยเชื่อใจเรา เนาะแล้วก็ให้เครดิตเรานะคะให้เราอะเอาเงินไปใช้ก่อนด้วยนะแล้วเขาเชื่อมั่นว่าเรามีความสามารถในการที่เรา จะจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยเราพอเราจ่ายทยอยจ่ายเงินจ่ายเงินที่เราขอยืมมาเราก็บอกไปบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้เครดิตเราอย่างเงี้ยคือพยายามคิดอะไร มองหาความเป็นบวกในสถานการณ์นั้นให้ได้แล้วก็พูดเรื่องบวกถ้าเราอยากได้อะไรอยากเสกสร้างชีวิตเราแบบไหนให้เราพูดเรื่องนั้นนะคะอย่างพี่ยิ้มเนี่ย <coughs> ที่หายไปอาทิตย์กว่าเนี่ยก็คือไปรับภูมิคุ้มกัน โควิดมานะคะก็คือว่าเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่าไปทำงาน <coughs> ไอเลย ไปทำงานแล้วคนมันแออัดเราก็เลยไปรับภูมิรับเชื้อโควิดมานะคะก็ถือว่ามองว่า ถ้าไปมองแล้วคำควรแบบว่าโหเป็นโควิดแย่จังไหนจะทั้งเหนื่อยทั้งไออะไรเงี้ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ได้พูดไม่พูดแบบนั้นก็จะบอกว่า เนี่ยดูซิเนี่ย ได้พักเนี่ยเห็นไหมหน้าใสมากเลยนะ โดนแดดก็ไม่โดนแล้วก็ร่างกายกำลัง recovery ตัวเองแล้วก็กำลังสร้างภูมิคุ้มกัน โควิด -19 นะคะแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสในการที่แบบ ได้ทานยาสมุนไพรนะคะ มีเพื่อนรักอ่ะ ก็ส่งยาสมุนไพรมาให้ทานนะคะยาฆ่าเชื้อยาบำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงโลหิต บำรุงภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมันจะมีโอกาสไหนอีกในการที่เราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ทานยาที่ดีๆนะคะแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้รับภูมิจากธรรมชาติแล้วก็ได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วข้อสำคัญคือน้ำหนักลดลง <laughs> โดยที่ไม่ต้อง <coughs> อันนี้แบบ มันก็เป็นข้อดีของมันนะคือว่า ระบบ การทานอาหารเนี่ยมันปรับตัวเขาปรับตัวไปตามสภาพร่างกายก็คือว่าทานเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ทานแบบว่าอย่างพอเพียงอะไรเงี้ยแล้วได้นอนพักผ่อนพออะไรเงี้ยเนี่ยก็เนี่ยเห็นป่ะผิวพรรณมันผุดผาดขึ้นมีคนบอกว่าโอ้โหเนี่ย ไปทำอะไรมาบอกไม่ได้ไปทำอะไรมารับภูมิคุ้มกันร่างกายตามธรรมชาตินะคะเนี่ยแทนที่เราจะไปนั่งแบบว่า เฮ้ย <coughs> เป็นแล้วแย่เลย <coughs> ขออนุญาตนิดนึง เนาะเพราะฉะนั้นน่ะเขาคิดว่าเนี่ยเราใครถามว่าอาการเป็นไงแบบโหดีขึ้นทุกวัน ร่างกายกำลังดีร่างกายกำลังมีภูมิคุ้มกันร่างกายกำลังสร้างเซลล์ใหม่ให้สดใสหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วเชื่อเถอะว่าพี่แบบผ่านอะไรมาเยอะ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 จริงๆนะเมื่อก่อนเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับ สิ่งที่เห็นตรงหน้านะแล้วก็โทษคนอื่นตัดสินคนอื่นหมดทุกอย่างว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริง ทั้งหมดหรือเปล่าความจริงที่เราเห็นนะมันคือโลกที่เราเห็นที่เราไปตัดสินคนอื่นเขานะคะลองมองคนอื่นในมุมใหม่บ้างมองในเชิงให้เกียรติ มองในเชิงสร้างสรรค์มองอย่าเอาตัวเราเองไปเป็นตัววัดว่าแบบคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีลูกน้องไม่เก่งลูกน้องไม่ดีเราลองมองเขาใหม่พูดกับเขาใหม่บอกว่าขอบคุณนะคะที่ มีความมุ่งมั่นพยายามในการทำตรงนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ยังคอยอยู่ดูแลช่วยพี่อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเด็กใหม่มางานมันอาจจะยังไม่ถึงคุณภาพเนี่ยแต่เราให้กำลังใจเขานะคะขอบคุณในสิ่งที่เขาทำขอบคุณในสิ่งที่เขาให้แล้วเขาแบบจะมีความกระตือรือร้นมากในการที่พยายามที่จะทำให้งานมันได้ตามคุณภาพแล้วมันเป็นไปตามปากเรามันเป็นไปตามปากเราแล้วพี่ก็จะพูดอยู่เสมอว่าแบบอ่ะตอนนี้อ๋ออยู่ในช่วงปรับโครงสร้าง ของที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ คน มีการเกลี่ยเฉลี่ยคนใหม่ ถึงแม้ว่างานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือเป็นโอกาสถึงแม้ว่าจำนวนคนลดลงแต่ก็เป็นโอกาส ในการที่เราจะมาจัด process ใหม่แล้วก็ล้างระบบเก่านะคะแล้วก็เขาเรียกว่าทลายสิ่งที่เป็นแบบว่า เป็น process ที่มันซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัด process ใหม่แล้วเอาคนลงใหม่แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสมัครงานแล้วก็มาทำงานร่วมกันนะคะจะไม่ไปพูดพร่ำเพรื่อเลยว่าแบบ ไม่รับงานไม่มีคนไม่ขาดคนอะไรเงี้ย พูดน้อยมากแล้วก็พยายามที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันบอกว่าเดี๋ยวมันงานเราอะน่าสนใจมากๆเดี๋ยวมันจะมีแต่คนดีเข้ามาทำงานร่วมกันกับเราเราที่ผ่านโลกมาเยอะจริงๆนะคะผ่านโลกมาเยอะจริงๆแล้วผ่านวิกฤตแต่ละครั้งหรือว่าเรื่องท้าทายแต่ละครั้งเนี่ยด้วยโลกภายในจริงๆด้วยการ คิดใหม่คิดบวกพูดใหม่อยากได้ชีวิตแบบไหนพูดใหม่ คิดใหม่ตั้งสติแล้วก็ ทำอารมณ์ให้ดีมีความสุขแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า แล้ว เรา จะเห็นโลกใหม่ของเราได้ยังไงเราอยากจะรู้ว่าเราจะมีโลกสมมุติว่าเราอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในภาวะปัจจุบันที่มันมองเห็นอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ยัง สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันกำลังมาเนาะบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันโลกใหม่อะที่เราต้องการอะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้าง vision ต้องหน้าที่ของเราก็คือว่า เนี่ยก็ไปหามาว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนน้องไปหาภาพ ไปอ่านหนังสือไป ดูในสิ่งที่ดีๆนะคะ เอ้ยอย่างนี้เนาะหน่วยงานแบบนี้มีความเจริญก้าวหน้าแบบนี้ งานสำเร็จแบบนี้มีคนช่วยเหลือแบบนี้นะ อย่างเช่นGoogle เนาะ อย่างเช่นหลายๆบริษัทชั้นนำของโลกอย่างเช่นNetflix อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาอ่านนะคะว่างานดีๆบริษัทดีๆเขามีสภาวะแวดล้อมยังไงเขามีคนทำงานแบบไหนแล้วเราก็ไปสร้างภาพนะคะ แล้วสำหรับผู้บริหารเนี้ยเราจะเป็นผู้บริหารแถวหน้าที่จะช่วยดูแลแล้วก็พาบริษัทเราไปอยู่แถวหน้า ให้ได้ให้ประสบความสำเร็จอ่ะมันจะต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติแบบไหนเราก็ไปดูนะคะก็คือมี vision ดูแล้วก็ ฝึกฝนทักษะนะคะใช้ชีวิตอยู่ในมโนภาพของเรานะคะพูด ใช้ชีวิตพูดคิดรู้สึกให้มันเป็นแบบนั้นให้มันเป็นเหมือนกับชีวิตประจำวันของเรา ว่า เนี่ยเราได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะจดจ่อโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งที่เราต้องการถ้าเราอยากมีครอบครัวที่ดี เราไม่รู้ว่ามันเป็นไงเราก็ไปหา search หาข้อมูลว่าแบบครอบครัวที่รักกันมีความสามัคคีคุยกันได้เอื้ออาทรห่วงใยกันเป็นยังไงสังเกตกับจากครอบครัวที่เขาดีๆนะคะอยากมีความรักดีๆเราก็ไปหาเนี่ยวันๆหนึ่งเราก็ search หา vision นะคะว่า สร้างภาพของเราว่าเราต้องเป็นคนแบบไหนนะถ้าเราจะมีชีวิตแบบนี้เราต้องรู้สึกยังไงนะเรามีความสุขยังไงนะ เราเขาใช้ชีวิตยังไงนะแล้วเราใช้ชีวิตให้โฟกัส แบบนั้นให้สอดคล้องแบบนั้นคำพูดการคิดการกระทำความรู้สึกและความสุขนะคะการมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วก็พูดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาพี่รับรองได้เลยว่ามันจะเสกสร้างชีวิตเป็นไปตามนั้น เป็นไปตามที่เราคิดจากโลกภายในของเราที่เราเป็นนะคะก็ให้กำลังใจนะคะว่า มาช่วยกันสร้างโลกภายนอกจากโลกภายในนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะชีวิตเป็นเต็มไปด้วยความรักความหวังนะคะ แล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ลองดูนะคะ ลองสร้างโลกมาสร้างโลกด้วยกันนะคะ สร้างโลกที่เราต้องการด้วยกันนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ อาจจะ ไม่ใช่อาจจะคือต้องมีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆที่น่าสนใจนะคะ มาแชร์ให้ทุกท่าน ได้ฟังได้ดูกัน ในโอกาสหน้านะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ